ตอนนี้เราจะมาสุ่ม อ่า ตู้โคลาโบโตเกียวรีเวนเจอร์นะฮะ ไปสุ่มตู้แรกตัวนี้เนาะเขาอยากได้จิโร่แอดมินของเราหรือสมาชิกของเราด้วยนะ ก็ยุกิเขาอยากได้แบบจิโร่ทาเคมิจินะ ใช้เป็นตั๋วนะทุกคนหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตั๋ว แล้วก็ ตัวนี้ก็จะเป็นสายว่องไวนะ อีกตัวหนึ่งก็ทาเคมิจิเนี่ยจะเป็นสายไหวพริบ เดี๋ยวเรามาดู rate rate ของมันจะออก โอ้โห เฮ้ยแต่ถ้าเป็นดาวสีฟ้าเลยเนี่ยก็ทาเคมิจิหุยศูนย์จุดหนึ่งแปดเลยอะดูดิ <laughs> อันนี้เอ้ยถ้าดาวเหลืองนี่ยังว่านะ ยังแบบหนึ่งมีหนึ่งเปอร์เซ็นต์ครึ่งอะ ไม่ถึงครึ่งเลยซ้ำหนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์นะ โอกาสที่จะออกนั่นเอง อ่ะเดี๋ยวเราไปลุ้นกันว่าจะออกหรือไม่ออกนะหนึ่งร้อยสี่สิบเอ็ดตั๋ว ว่าหนึ่งร้อยสี่สิบนั่นแหละนะ เราจะรอบละห้าตั๋ว ครั้งละห้าตั๋วนั่นเองนะ น้องได้ มันจิโร่ ดาวฟ้าเหรอ อ๋อ มันจิโร่ดาวฟ้า ไอตัวนี้ใช่ไหม มา เดี๋ยวเรามาสุ่มกันนะฮะ ขอเถอะ ขอตัวใดตัวหนึ่งก็ยังดีนะ ตัวหน้าตู้เนี่ย ไป เริ่มสุ่มกันเลย เราจะสุ่มรัวๆเลยนะทุกคน ไป กดไป ปึ๊บ รอบแรกไม่มีสูตรนะ <laughs> รอบแรกไม่มีสูตร มาลุ้นกันจะออกหรือเปล่า ปึ๊บ ปึ๊บ โหยเนาะนักข่าว อ่ะ สูตรสักนิดนึงก็ได้ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า รอบหกไป ปึ๊บ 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 แต่ถ้าสุ่มเป็นตั๋วมันทีละ ทีละครั้งไงมันออกมา เออ <laughs> มันก็เลยไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่ เฮ้ย แต่ได้ดาวฟ้าเนี่ย พรีมาดอนน่า ถ้าสุ่มแบบเป็นเพชรเนี่ยมันจะออกหกเจ็ดครั้ง อ่า ประมาณเจ็ดครั้งแล้วมันจะแบบได้ลุ้นไง ได้ลุ้นหลายๆตัว แต่ถ้าสุ่มทีละหนึ่งนี่มันก็ ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ แต่ถ้าออกก็ถือว่าดีนะ โชคดีดวงดีด้วย แต่ถ้าสุ่มไอดียูกิทุกทีเนี่ย พี่จะไม่เกลือนะ โอยไว้ก่อน อ่ะ สุ่มต่อ ปึ๊บ เราต้องมีสูตร มีสูตรไหม มีสูตรพิมพ์มาหน่อยดี ปึ๊บ มันมาตั้งแต่เมื่อไหร่แล้วเนี่ย ตู้นี้เนี่ย ถ้าสุ่มใกล้ๆจะหมดแบบ เวลาที่ตู้จะหมดเขตมันอะ เออ มันมักจะแบบไม่ค่อยอันนี้เท่าไหร่นะ ปึ๊บ <laughs> ยูกิหัวรอดเลย ออกเถอะ ออกเป็นกำลังใจหน่อย โอ้โห เทพ เทพจริงๆ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ มา จะมีไหมปาฏิหาริย์ ออกเบิร์นสองได้ไหม ปึ๊บ ลุ้นโหเลื่อนหิมะ โอ้โหสิบรอบไม่นี่เลย หนึ่ง สอง สูตรไหนจะมา ดูดูกัน <laughs> ต้องได้ต้องโดนดีวะ มาคือ ดองขนาดนี้ โอ้โห อุ้ยอุ้ยอุ้ย ได้โคนี่บิดลูกโป่งเงี้ย ปึ๊บ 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 ป๊าบ มา มันน่าจะมีแบบแสงแตกต่างจาก อ่า ตัวอื่นเนาะ ถ้ามันออกอ่ะ จะมีเป็นแสงอันนี้มาให้อย่างเงี้ย เฮ้ยเฮ้ยอะไรเนี่ย จะได้ไหมเนาะ ขอบคุณอะตอมด้วย ขอบคุณด้วยนะ ขอบคุณที่โดเนทมาให้ด้วย ตกใจหมด ได้ได้ได้ ได้สิ <laughs> เหลืออีกตั้งร้อยหนึ่ง ปึ๊บ ปึ๊บ ไอเจ้าของไอดีนั่งนั่งปั่นเหงื่อแล้วนะ ปึ๊บ โอ้ย ถ้ามีเพชรอยู่ด้วยนี่ เอาเพชรสุ่มน่าจะได้อยู่นะ มาเถอะ ขนาดนี้ละ โอ้โห <laughs> บาวบราว ปึ๊บ ออกเถอะ โนจะขิงคนเดียวไม่ได้นะ ยูกิต้องได้ขิงสิ <laughs> มันจิโร่อะ มันจิโร่อะทำไมไม่ออกมันจิโร่อะเปลี่ยนเป็นเอ่อไทเคมิจิดูดิ เปลี่ยนหน้ามันก่อน ปึ๊บ มา ออกเถอะ ออกเถอะนะ ขอร้อง โอ้ย เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวกดออกแป๊บนึง เข้าใหม่ดีกว่า ไม่ไหวเลย ปึ๊บ มา ลงไป ลุ้น ลุ้น <laughs> เจ้าของไอดีลุ้น ลุ้นยิ่งกว่าเราเปิดอีกนะเนี่ย ปึ๊บ โอ้โห แบบพาย สุ่มต่อ เมื่อก่อนเคยสุ่มแบบแค่เจ็ดสิบตัวมันก็ออกนะ ตัวหน้าตู้ มันต้องออกสิ โอ้โห รถถัง ปึ๊บ เทิบเทิบ มันไม่มีแสงแบบบ่งบอกว่าจะเป็นตัวหน้าตู้เลย <laughs> อะแล้วเหลือหกสิบหกตัวยังไงกันเนี่ย ปึ๊บ ไม่มีแบบสูตรดีๆแล้วเหรอ มาแล้วปึ๊บ โอ้ยเนาะตอรัสบาว แต่มาเกลือไม่ได้นะ อุตส่าห์แบบมาลงใน stream จึ๊บ จึ๊บโอ้โห มาเรือถังโอ๊กเอ็ดเวิร์ดนี่มาบ่อยๆอ่ะขยันมาจังเอ็ดเวิร์ดเนี่ย มามาลุ้นปึ๊บต้องออกแล้วออก ออก ปึ๊บโอ้โหหมูป่า มา เหลืออีกห้าสิบตัว โอ้ย ปึ๊บโอ้โห ซีเครปเอเวิร์ด ปึ๊บ ลุ้นลุ้น ออกไหม ออกเธอ เอ้ยโอ้ยนึกว่าออกคีย์บอร์ดโพนี่คีย์บอร์ดสตาร์เยบมา ตาฟ้าแล้วมันต้องฟ้าต่อสิ ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> รถเข็นเจลลี่ปึ๊บ มาแล้วมาแล้วละตอนนี้แหละออกละออกละ ออกแล้ว ออกแล้วตัวนี้แหละมาจิโร่มาจิโร่ ออกรถสึกเจมเจ โอ้โหปึ๊บปึ๊บ สามสิบตัว รอบนี้แหละมา <laughs> รอบที่แล้วก็พูดแบบนี้นะโอ้โห เอ พี จี เอ็ม จะแบบมาให้เกลือขนาดนี้ไม่ได้นะ ชึบชึบ ชึบ ปึ๊บ โอ้โห อยากได้ดาวมาตัวหน้าตัว เนี่ยทำไมไม่ออกล่ะอะไรอ่ะยี่สิบตัวทุกคนปึ๊บ โดน โดนกันโดนกัน ปึ๊บ ปึ๊บ <laughs> เอ้ย จี เอ็ม แบ่งออกว่างก็ได้นะ ร้อยกว่าตัวไม่ออกไม่ใช่เรื่องแล้วนะ ปึ๊บ เฮ้อ เยิบจึบ ออกเธอโอ้โหเอ้ย จึบ ปึ๊บปึ๊บ <laughs> ลดเกลือความหน้าบ้านแล้วตอนนี้ <laughs> ทะเล ยกบ้านไปอยู่ทะเลแล้วตอนนี้อะเกลือแบบเอ้ย เฮ้ย เฮ้ย ทาเคมิจิ เอ้ย ออก ออกเสยเลย โอ้โห โอ้โห มาแล้วบ่นปุ๊บมาปั๊บ ไม่ลดลดเกลือไม่คว่ำแล้วนะทุกคน <laughs> ได้มาแล้วนะ อย่างน้อยๆก็ได้มา อย่างน้อยๆมันก็ได้ ถึงแม้มันจะเป็นดาวเหลืองก็ตาม <laughs> อีกอีกห้าตัวเอาไหมหรือหรือเก็บไว้ดี เก็บไว้ดีกว่าไหม เอาเลยมา เอาเลย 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 ไม่มีสูตร กดแบบนี้ <laughs> ขนาดไม่มีสูตรอะขอเบิ้ลสองเถอะ มันจิโร่ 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 มัน มัน มันรถขนแตงโม <laughs> เฮ้ย อย่างน้อยก็ออกนะ ตัวสุดท้ายมันก็คือรถขนแตงโมนะทุกคน ออกเกือบสุดท้ายนะฮะ เราได้เป็นเจ้าตัว อ่า ทาเคมิจิมานะ เป็นไหวพริบ